กด subscribe MY CHANNEL Official ลุ้นรับหม้อทอดไร้น้ำมัน
ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ MY CHANNEL OFFICIAL ให้แม่ด้วยขอบคุณค่ะ
ปางวันนี้เล่นกับใครบ้างเขาจะตอบว่าวันนี้หนูหอมแก้มไทก้าด้วยแม่ สนิทกับเขาเหรอลูกบอกใช่หนูชอบเล่นกับเขาเขาน่ารักนี่หนูก็เลยหอมแก้มเขาอะ
คิดว่าเขาได้นิสัยอย่างนี้มาจากพ่อบ้างไหม
เป๊ะเป๊ะ
ผู้ชายอะไรอะยัดเงินใส่เก๊ะเมียเงินสดอะ300,000 300,000ใส่เก๊ะต่อวัน ตอนพอเรากลับเข้ามาในวงการอย่างนั้นช่วงเนี้ยเรามีปัญหาไหมกับการลืมแบบนี้
ลืมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำงานไม่ได้ แล้วเขารู้สึกว่าทำผมอันไหนก็ไม่รอดเฉดแล้วหน้ามึงก็ไม่รอดแล้วเจอเสื้อผ้าอย่าออกทีวีเลยมึงไปนั่งที่เดิม เราขึ้นรถมาร้องไห้เลยอะคือร้องไห้กับพี่มิแล้วบอกว่าหนูทำงานไม่ได้แล้วอะพี่ หนูไม่ใช่คนเดิม
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
ยาสีฟันดีเดนฟันสะอาดลมหายใจสดชื่นหลอดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้จ้ะวันนี้นะจ๊ะเราจะไปคุยกับแขกรับเชิญที่พร้อมกลับมา comeback หลังจากที่ตั้งท้องแล้วตั้งท้องอีกตั้งท้องแล้วตั้งท้องอีกจนคนดูเหนื่อยแทนนะครับไปพบกับเบนซ์ พรชิตาวันนี้เธอเลือกอาหารรออยู่ข้างบนแล้วตามไปค่ะ และตอนนี้ลืมบอกไปว่าแม่อยู่ที่ร้านโปรดของแม่ร้านหนึ่งร้านขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์ค่ะสวยอย่างนี้เลยนึกว่าอยู่เชียงใหม่ค่ะเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ เดี๋ยว
ค่ะ
พรชิตาเดี๋ยวสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะพรชิตา
ค่ะ อุ้ยตายสวัสดีค่ะ
อย่าลืมดูให้จบนะคะท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจกหนูคิดถึงไหม
ใช่
วงการเนี้ย
คิดถึงพี่เวลาเปิดไปดูทีวีบทนี้มันน่าจะเป็นของเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันจะมีอารมณ์แบบ
<laughs> เฮ้ย
ถ้าฉันอยู่อันเนี้ยน่าจะเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่จริงๆ
เออจริงนะจริงนะเพราะว่าหนูเล่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
14
14อ่ะที่นี่เขามีกับข้าวหลายอย่างนะแล้วความอ้วนลดวันไหนดีรู้ไหม
<laughs> วันไหนคะ
วันหลังวันหลัง
วาย ได้ถ้าพี่พูดอย่างนี้ได
เอาเหรอ้เอาจริงเหรอ
วันหลังนะเพราะว่าวันนี้เตรียมของแน่นอย่าบอกว่าไม่กินนะไม่ได้นะไปเลยไปเร็วๆสิ่งที่หนู request ไว้ให้พี่วันนี้ พี่ไปลดวันหลัง
เราต้องบอกตัวเองว่าวันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะมีน้ำยาหลายใจนะจ๊ะน้ำยาปูน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องแคบหมู
โอ้ย มีทุกสิ่ง
โรตีแกงฮังเลหมูทอดน้ำตาลตะหนุขนมเปียกข้าวฟ่างเค้กมะตูมร้านต้นก้ามปูนวลจันทร์เนี่ยเขาเปิดทุกวันแล้วมาที่นี่เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ที่เชียงใหม่ไปรีสอร์ทที่เชียงใหม่แล้วก็ชิมไปคุยกันไปเลยนะจ๊ะ
โอเคมาก ได้เลยค่ะ
ไหนดูสิน้ำยาปูนะหากินไม่ยากหรอกแต่ที่เนี่ยใส่ปูมาเพิ่มมาให้เป็นช็อตอย่างนี้ดูดิ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะโอ้โหขอโทษนะคะในนั้นช็อตไม่ว่าในเนี้ยตักมามีแต่ปูพี่หายใจตรงไหนเนี่ยปูเดี๋ยวได้
ใช่
อร่อย
นี่เป็นไงอ่ะ
รสจัดดีอ่ะเอากลับบ้านให้สามีได้ไหมอันนี้
เรานี่เป็นคนรักผัวเนาะกินอะไรเราคิดถึงผัวเราเนาะถามจริงเนี่ยมันมาจีบไงนะถามจริงถามจริงอยากกู
คือไม่แทบไม่ทันแล้ว จริงๆไม่รู้จักกันเลยหนูไม่เคยทำงานกับพี่มิกเลยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแล้วก็เผอิญว่าวันนั้นเนี่ยไปเจอพี่มิกที่กองถ่ายแล้วเขาก็ทักขึ้นมาว่า
อืม เออ
ขอโทษนะครับ น้องรู้จัก พี่คนนี้หรือเปล่าทำไมเหรอคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่า พี่มิกรู้จักผู้ชายคนนี้แล้วเขาเนี่ยไปพูดถึงหนูในทางที่ไม่ดี
อืม
เหมือนแบบจีบอยู่อะไรเงี้ยคุยอยู่แล้วก็
อืมอืมอืม
เดี๋ยวคุยอีกทีนึงก็ได้เป็นแฟนแล้วอะไรเงี้ยเหมือนพูดจาแบบว่าไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่า ไม่ใช่เลยค่ะพี่แค่คุยแบบรู้จักกันเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกพี่ก็ว่า
อืม อืม ทำไมมาพูดเรื่องนี้
มาเตือนเพื่อหมายถึงว่าหนูก็ไม่เข้าใจแล้วหนูก็เอางี้ดีกว่าพี่เอาเบอร์มาดีไหมเอาเบอร์พี่อะมา
อ่ะนะ เราไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลย ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยแค่แบบ
หรือเราไม่ทันมัน
แต่เขาพูดไม่ดี ไม่รู้แต่หนูคิดว่าไม่ได้ตอนนั้นไม่มีการจีบเกิดเลยพี่คิม
ไม่ หนูว่าไม่ทันมันล้ำลึกมากนะบรมวุฒิ
หลังจากวันนั้นที่คุยกันนะคะ
อืม
ก็คือยังไม่ได้โทรศัพท์ไปเรื่องนี้นะคะไปเจอพี่มิกอีกงานหนึ่ง
อืม
เป็นงานเดินแฟชั่นโชว์ตัวพี่มิกไม่ได้เดินแฟชั่นโชว์แต่หนูว่าไปเดินแฟชั่นโชว์เผอิญวันนั้นนะคะทุกคนก็จะไปเที่ยวกันแล้วหนูก็เป็นคนแบบกินเหล้าเก่งมากพี่กินไป2 แก้วเมาอ้วกแตกทุเรศมากเลยคือแบบคือความที่ไม่ค่อยได้กินนะเอาตรงๆถ้าเป็นสมัยนี้พี่จะเห็นภาพหนูโผล่หัวออกมาจากรถแล้วก็อ้วกบนทางด่วน <laughs> ทุเรศมากเลยแล้วแม่หนูก็โกรธมากกินอะไรเข้าไปหนูกินแค่2 แก้วจริงๆหนูกิน2 แก้วจริงๆเดี๋ยวแม่ถามพี่เขาเลยพวกเนี้ยบอกไอ้มิกใช่ไหมไอ้มิกใช่ไหมแม่ก็หมายหัวว่าไอ้มิกเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอกูด่า
ส่งแก้ว แล้วมันจุดไหนที่มันเข้ามาป้วนเปี้ยนในหัวใจเรา
หลังจากวันนี้แหละค่ะไอ้ที่แม่โทรไปด่าเนี่ยหนูก็ต้องพี่ขอโทษนะแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้กินเยอะนะพี่ก็เลยกลายเป็นว่าคุย
นิสัยมันอะมันชอบดูแลคนมันเหมือนพี่ปะ
ใช่แล้วมันเป็นคนจริงใจเหมือนเวลามันพูดแล้วมันพูดจริงๆนะ
มันไม่พูดเยอะเท่าทุกวันนี้ใช่ไหมเมื่อก่อน
โอ้เยอะเยอะแบบนี้แหละค่ะพี่
เก็บของไปแป๊บหนึ่งเราจะได้เมาส์ให้มันไปเลยบนโต๊ะนี้นะจ๊ะ เวลาเลี้ยงลูกอ่ะแม่สอนให้เลี้ยงหรือว่าเราไงเราต้องไปเรียนเพิ่มเติมเหมือนแม่ใหม่ๆรุ่นใหม่เขาทำกันไหม
หนูไม่ได้เรียนอะไรเลยค่ะแล้วก็ไม่อ่านหนังสือด้วยไม่อ่านดูอินเทอร์เน็ตอะไรเลยเพราะหนูรู้ว่าเด็กแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วเราก็ถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันเนาะแต่พอถึงวันหนึ่งที่มีลูกหลายคนนะคะเริ่มแบบจัดการลูกไม่ได้เรารู้สึกว่าเฮ้หรือเราต้องไปเรียนเนาะอะไรเงี้ยก็เลยไปเรียน
นิสัยของเด็กในแต่ละช่วงวัย่
ใช
เขาสอนยังไง
ก็คือเรียนยาวๆแบบ
ได้อะไรมาบ้าง
ได้ความประหลาดของตัวเองค่ะหมายความว่าปกติหนูจะเป็นคนดุถ้าเรียกเราต้องลุกอะปิมมาอีกทีนึงคือดุแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปเรียนนะคะเราจะเข้าใจเด็กมากขึ้นว่าแบบตอนนั้นนะเขาทำอะไรอยู่เขาทำอย่างอื่นเขาอาจจะมีสมาธิบางอย่างที่แม่เรียก10 ครั้งก็ยังไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย เราโกรธเขาไม่ได้นะเขาก็เลยเหมือนกับแบบให้เราหันมามองตัวเองว่าแบบคนที่เอาแต่ใจอ่ะคือใคร เราหรือลูกแล้วเราอ่ะเลี้ยงให้เขาอ่ะเป็นคนยังไง เขาก็ได้ไปจากเรานั่นแหละ
เหมือนคนโตๆคุยกัน
ใช่ก็จะมีคำถามไปก่อนแต่พี่มิกเขาไม่ได้นะพี่ เขาหงุดหงิดหนูนะ เขาจะขึ้นทันทีเลย
แต่ในบางจุดเราก็สอนลูกแบบไทยมากเลยนะลูกเราต้องหุงข้าวเป็นเหรอ พี่ยังหุงข้าวไม่เป็นเลยเอาจริงๆอ่ะ
หนูไม่ได้สอนว่าให้เขาหุงข้าวเป็นคือหมายความว่าหนูให้เขาเลือกว่าอยากจะรับผิดชอบอะไรในบ้านเบนอยากให้เขาทำงานที่สำคัญในบ้านเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญของบ้าน
อะไรบ้าง อะไรบ้างนอกจากหุงข้าวเนี่ย
อย่างเช่นล้างจานเช็ดโต๊ะเอาเสื้อไปเก็บในตู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหุงข้าวอะไรเงี้ยเบนให้เขาเลือกว่าอยากทำอะไรเขาบอกหนูอยากหุงข้าวถ้าปิมไม่หุงข้าวปิมรู้ใช่ไหมว่าทางบ้านจะไม่มีอะไรกินนี่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
ฝึกความรับผิดชอบ
ใช่อันนี้คือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะลูกหนูต้องทำทุกวันนะมันเป็นหน้าที่ของหนูนะอะไรเงี้ย
ลูกเลยหุงข้าวเลยทุกวันนี้ลูกเป็นคนหุงข้าว
ลูกก็หุงข้าว
คุณมิกเขาว่าไงมั่งบอกให้ลูกหุงข้าวเนี่ย
เขาก็บ่นค่ะ เขาก็บอกเขาก็ด่าค่ะพี่
ว่า
ทำไมต้องให้ลูกหุงแม่บ้านก็มีมึงบ้าหรือเปล่าให้เด็กหุงข้าว
เดี๋ยวเราไม่ควรไปเรียนจิตวิทยาเหล่านี้มาใช้กับลูกแล้วควรจะเรียนเลี้ยงผัวยังไงให้เข้าใจผัวขี้บ่นอย่างนี้
ไม่คือมันก็เป็นการสร้างอะไรอีกอย่างหนึ่งอะให้เขารู้สึกว่าแบบเขาภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยทำบ่อยๆเขาก็จะชินแล้วเขาจะรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสิ่งที่เราอยู่ในบ้านที่เราสามารถที่จะควบคุม
ใช่
ในบ้านได้แล้วลูกไปเรียนรู้ละสิ่งต่างๆจากเพื่อนจากฝูงจากสังคมข้างนอกจากโรงเรียนมาเขาเอาอะไรแปลกๆมาให้เรามั้งไหม
ปิมเนี่ยเคยมาเล่าให้เบนฟังแม่ มีเพื่อนพูดอีด้วยอ่ะมันก็ไม่ได้เรียกว่าคำหยาบแต่แค่ว่ามันไม่เหมาะกับเด็กแค่นั้นปิมอยากพูดหรอก็ไม่ได้อยาก แต่บางทีก็อยากพูดนะจริงๆแม่ไม่ได้ห้ามนะปิมพูดได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ปิมอยากพูดตอนอายุเท่าไหร่ เอาสัก30ก็ได้แม่
ไม่รู้
ไม่ให้20แล้วกันแม่ลดให้อีก10ปีเลยเดี๋ยว20ปิมพูดได้โอเคไหมบอกโอเคขอบคุณนะแม่ดีใจมากก็จะได้พูดแล้ว
จะได้พูดคำว่าอีแล้ว
ใช่สักพักหนึ่งปังนั่งข้างหลังค่ะเขานั่งรถตู้เนาะโผล่หัวมาแม่ แล้วเมื่อไหร่หนูจะพูดคำว่าอี พี่คิม
ชอบคนนี้
หนูโอ้ยจังหวะนางแบบจังหวะดีมาก
ชอบคนนี้ เด็กๆอะเวลาไปโรงเรียนอะเด็กจะชอบเป็นอย่างเงี้ยชอบพูดว่าเขามีแฟนนะเขาชอบใครนะเป็นไหมลูกเป็นไหม
อ๋อใช่ใช่ ปางเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าเขามีแฟนแต่หนูก็จะถามเขาว่าเวลาเขาขึ้นรถมาหนูถามว่าปางวันนี้เล่นกับใครบ้างเขาจะตอบว่าวันนี้หนูหอมแก้มไทก้าด้วยแม่
เรียนโรงเรียนเดียวกันเหรอ
เรียนโรงเรียนเดียวกันห้องเดียวกันสนิทกับเขาเหรอลูกบอกใช่หนูชอบเล่นกับเขาเขาน่ารักนี่หนูก็เลยหอมแก้มเขาอะแล้วเขาหอมแก้มหนูไหมวันก่อนเขาหอมแก้มหนูแม่ เอาแล้วลูก คิดในใจต้องไปปรึกษาพ่อมาแล้วต้องบอกว่ายังไงดีเนาะพอเจออย่างเงี้ยหนูไปไม่ถูกกันนะพี่คิมคือปางเนี่ยชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเขาจะไม่เหมือนปิมปิมเขาจะไม่พูด
คิดว่าเขาได้นิสัยอย่างนี้มาจากพ่อบ้างไหม
เป๊ะเป๊ะ
<laughs> จูรู้สึกเหมือนพ่อเว้ยเฮ้ย
พ่อเหมือนพ่อมากปางคือเหมือนพ่อมากน่ารักที่สุดอ้อนที่สุด
เออ
ฉลาดน่ารักเอาตัวรอดแต่ก็แบบขี้โมโหที่สุดขี้บ่นที่สุด
น่ารำคาญไหม เราใจเย็นมากเลยเนาะการเข้าใจลูกเข้าใจผัวเนี่ยเป็นแม่ที่ใจเย็นมากเลยอ่ะ
ฟัง พยายาม
มีจุดไหนไหมที่แบบว่านอกจากดูแลด้วยบ่นเราด้วยเรื่องอะไร
ขี้ลืม
เราลืมอะไร
ลืมทุกเรื่องพี่หนูลืมทุกเรื่อง
เช่น
โทรศัพท์นี่ลืมประจำแล้วเล่นละครก็จำต้องจำบทต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่คิมแต่ถึงเวลาหนูลืมจริงๆลืม
มันจะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วง6 ปีใช่ป่ะที่เราแบบเลี้ยงลูกเราอยู่เงี้ยสมองเราถูกเซตในระบบที่อีกแบบหนึ่งแล้วตอนพอเรากลับเข้ามาในวงการอย่างนี้ช่วงเนี้ยเรามีปัญหาไหมกับการลืมแบบเนี้ย
ใช่6 ปี ใช่ ลืมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำงานไม่ได้
Origin Glass Glow Skin โปรแกรม Glass Glow Skin โปรแกรม Origin Glass Glow Skin ที่ The Origin Clinic
ฟื้นฟูผิวหมองคล้ำ กระชับรูขุมขน ผิวกระจ่างใส คืนความชุ่มชื้น แก้ปัญหาหลุมสิว ด้วยวิตามินกว่า 50 ชนิด การันตีโดยผู้ใช้จริง โทรเลย The Origin Clinic สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด เครื่องสำอาง BSC เปลี่ยนคุณให้สวย
ตอนพอเรากลับเข้ามาในวงการอย่างนี้ช่วงเนี้ยเรามีปัญหาไหมกับการลืมแบบเนี้ย
อุ้ยลืมตลอดเลยพี่ <laughs> เอาจริงๆเลยนะ
ลืมบทลืมขั้นตอนของการที่จะต้องทำงาน
ลืมไอ้ขั้นตอนเนี่ย
ในแบบนั้น
เพราะว่าปกติถ้ายิ่งเป็นพิธีกรมันก็จะต้องรู้แล้วว่าอ่ะมันมี
อืมอืม
sequence ของมันนะว่าอันนี้ต้องอันนี้ต่อด้วยอันนี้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 หนูจำอะไรไม่ได้เลยคือทีมงานอะต้องยกตลอดอะเพราะหนูลืมจริงๆพี่คิมลืมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำงานไม่ได้แล้วก็มีอยู่อันนึงที่หนูแบบรู้สึกว่าไม่
อืม
work แล้วก็ไม่สามารถกลับไปเป็นตัวเองได้อีกแล้วเลยก็คือกลับไปทำพิธีกรครั้งแรกกับคู่กับพี่มิกเนี่ยแหละค่ะมันต้องมีการถ่าย
อืม
demo ก่อนครั้งแรก
อืมอืม
แต่ตอนถ่ายเสร็จปุ๊บเราขึ้นรถมาร้องไห้เลยอะคือร้องไห้กับพี่มิกแล้วบอกว่าหนูทำงานไม่ได้แล้วอะพี่
อืม
หนูไม่ใช่คนเดิม หนูไม่ใช่คนเดิม
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาของการทำ
มันแบงค์อะพี่คิมเหมือนพูดใครพูดมาก็ จะตอบอะไรดีวะอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นรายการเกมอะมันต้องสนุกมันต้องทันทีต้องขำแล้วเจอไอ้แจ็คเจอไอ้เจ้านิกกี้เจอแต่ละคนแบบโอ้โหไอ้นี่
อืมต้องเร็ว
แล้วยืนงงอะคือพี่มิกคือทั้งเทปสรุปมันพูดอยู่คนเดียวอะคือมันเหมือนแบบเขารู้เลยว่าอะไอ้นี่ไม่รอดพี่มิกช่วยพี่มิกช่วยทุกอย่างอะไรก็โยนไปให้พี่มิกช่วยหมดอะไรเงี้ยแล้วพอเราขึ้นรถมาเราบอกว่าบอกเขาเลยนะว่าเปลี่ยนตัวแม่ไม่โอเคแม่ทำไม่ได้เลย
อืมอืมอืม
หนูคิดว่ามันเป็นฮอร์โมนที่ยังอยู่ในหนูเพราะว่าหนูยังให้นมหนูยังเหมือนมันเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรนะ baby blue นิดๆอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นอย่างนั้นอะ
อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยฉันยังไม่พร้อมจะออกทีวีสักเท่าไหร่คืออะไร
เรื่องความสวยก็ได้น้ำหนักของหนู คนที่ไม่เคยเป็นจะไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย
พี่ไม่เข้าใจอ้วนมาตลอดชีวิตพี่ไม่อยากเข้าใจผอมคืออะไร perfect คืออะไร
คือจริงๆอะถ้าคนอื่นมองเขาจะรู้เขาไม่ได้อ้วนนะก็โอเคแต่สำหรับเราอะเรารู้สึกแค่ว่าฉันไม่เคยตัวใหญ่เท่านี้นะฉัน ย้วยไปหมดเลยฉันไม่โอเคแล้วที่สำคัญคือเวลามาทำงานอะทีมงานหาเสื้อผ้าให้ไม่ได้พี่คิมนึกออกปะ
เอออันนี้แหละจะเป็นอุปสรรคของเราปัญหาใหญ่
แล้วเขารู้สึกว่าทำผมอันไหนก็ไม่รอดเฉดแล้วหน้ามึงก็ไม่รอดแล้วเจอเสื้อผ้าอย่าออกทีวีเลยมึงไปนั่งที่เดิมจริงๆมันรู้สึกไหมมันไม่ได้พี่คิม
ในความไม่มั่นใจของเราอะมิกเนี่ยเป็นตัวช่วยได้ดีเลยนะ
โหพี่มิก
เป็นคนที่แบบประคับประคองเขาบอกว่าไง
ใช่ ตอนหนูท้องครั้งแรกเลยอ่ะหนูเครียดแล้วหนูก็นั่งร้องไห้ทุกคนก็ทักหมดเลยแล้วเสื้อผ้าก็น้องเสื้อผ้าใส่ไม่ได้แล้วลูกว่ะเข้าใจละก็มันเหมือนแบบมันหลายๆอย่างนะแล้วก็เครียดแล้วพี่มิกเขาก็ไม่เคยเห็นเราเป็นแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่าเมียกูไม่โอเคแล้วเป็นไรวะทำยังไงดีวะให้มันไม่เครียดทำยังไงให้มันโอเคอะไรนางอ้วนเป็นเพื่อนหนู
อืม
จากที่ตอนนั้นเขาลดเพื่อจะถ่าย Men's Health เลยนะพี่คือฟิตมากแบบไปเล่นโอ้โหจริงจังเลยอะจะถ่าย
อืมอืมอืม มีซิกแพค
Men's Health พออ้าวเมียท้องอะมากูเลิกละกูอ้วนมากูอ้วนเลยขึ้นมาเลยเป็นเพื่อนหนูอะคือเขาแค่รู้สึกว่าถ้าเขาอ้วนคนจะไปทักเขาว่าตกลงใครท้องวะไอเมียก็จะดูปกติไปซึ่งมันเป็นผลอย่างนั้นจริงๆหนูไม่เคยคิดเลยนะพี่ทิมรู้ป่ะ
อืม
คือเขาคิดเขาคิดแล้วมันใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่หนูบอกว่ายูไม่ต้องอ้วนหรอกไม่เป็นไรโอเคแต่พอเขาอ้วนขึ้นมาจริงๆคนมองข้ามหนูไปจริงๆนะ
อืมตอนเราเป็นนางเอกดังอะแล้วมันมาจีบอะคนแต่คนมองว่ามิกเป็นแค่แบบ
ตลกตลกเป็นตลกอ่ะใช่ใช่
มึงไม่เคยพระเอกอะ มึงไม่ใช่พระเอกอะแล้วคนเนี่ยเขาควรจะคบกับพระเอกเนี่ยเรารู้สึกในใจว่าเออมันก็มีนิดๆหน่อยๆอยู่ในใจแต่พอมันวันหนึ่งที่เราแม่งไม่มีใครเข้าใจกูเลยในโลกนี้นอกจากอีผู้ชายคนนี้คนเดียวที่
ใช่
เสียสละตัวเองคนนั้นเรารู้สึกไหมว่าเรากูเลือกคนถูกแล้วกูโชคดี
หนูรู้สึกตลอดเลยพี่หนูรู้สึกตลอดแล้วหนูก็ขอบคุณเขาตลอดเลยเชื่อป่ะอย่างที่หนูพูดอ่ะคือหนูรู้สึกว่าเหมือนกับโปรโมชั่นมันยัง
รู้สึกไหม
มันเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม
อย่างตอนแรกที่เบนคุยเบนบอกแล้วเหมือนรู้สึกว่าพอยิ่งคบไปเรื่อยๆอะเขายิ่งทำให้เหมือนแบบเขาจะตั้งใจนะเขาจะดูแลนะเพราะตอนนั้นเหมือนกับเป็นงานเยอะกว่าเขาเขาจะบอกว่า
อืม
เดี๋ยวเขาจะพยายามนะเขาจะตั้งใจเขาจะทำให้ได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็พอถึงวันนึงแต่งงานเสร็จเมียไม่ต้องทำงานแล้วนะหยุดนะเดี๋ยวมิกทำคนเดียวเดี๋ยวมิกทำให้อะไรเงี้ยแล้วพอท้อง เขาก็แบบเป็นกำลังใจคอยดูแลอ้วนเดี๋ยวค่อยลดด้วยกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราลดกันนะเลี้ยงลูกก็ช่วยคือเหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีแบบโชคดีมากๆที่แบบว่าได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้และได้เขามาอยู่เป็นเพื่อน
อืมอืม ว่าความที่เราไม่ได้เล่นละครเล่นอะไรคือท้องอยู่อ่ะเมียบ่นอะไรเขา เออขอตั้งใช้หน่อยหรืออะไรเงี้ยผู้ชายอะไรอ่ะยัดเงินใส่เก๊ะเมียเงินสดอ่ะ300,000 300,000ใส่เก๊ะต่อวัน เพื่อให้เมียอ่ะเอาไปใช้อะไรก็ได้แต่ถ้าใช้หมดเร็วเดี๋ยวมันก็ด่าแต่ว่าเดี๋ยวก็เอามาเติมใหม่นะ
แต่เมียไม่ใช้หรอกมั้งใช้ไหม
ใช่ไหมมันเอาเงิน300,000ยัดไว้ในเก๊ะแล้วมันก็บอกว่าเผื่อจะไปใช้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่กล้าใช้เกรงใจเขาเห็นเขาเหนื่อยคือปกติอะค่ะเขาก็จะแค่เอาไว้ให้เฉยๆจะไม่ค่อยไปยุ่งเพราะเป็นรู้สึกว่าจะเรียกว่าอะไรดีอะคือเขาเลี้ยงเราเหนื่อยแล้วอะ
มิกมันเป็นคนแบบเท่าที่พี่เห็นอะมันไม่สวีทออกสื่อเนาะแต่คน
แล้วห นูนี่แหละ
ทำไมมันไม่สวีทออกสื่อวะทั้งที่มันเป็นคนสวีทอยู่บ้านเป็นไงมันสวีทไหม
หนูเนี่ยค่ะเป็นคนไม่สวีท
หรือมันเขินมันขี้เขินหรือมันอะไร
หนูเนี่ยแหละค่ะเขินไม่ใช่พี่มิกหรอกจริงๆแล้วพี่มิกก็อยากแสดงความรักอยากแบบว่าสังเกตได้เลยไม่ว่าจะไปไหนนางจะขอหอมแก้มเมียตลอดเวลาเวลาออกทีวีด้วยเพราะว่าอยู่บ้านก็จะไม่ได้ทำหรือว่าเวลาไปไหนหนูก็จะไม่ค่อยแบบอย่าเยอะไม่ชอบอะไรเงี้ยหนูนี่แหละหนูเนี่ยเป็นคนไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันดีเดน ฟันสะอาด ลมหายใจสดชื่น หลอดเดียวเอาอยู่ โซยูมาร์กส่งตรงถึงไทยไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี
อยู่บ้านเป็นไงมันสวีทไหม
หนูเนี่ยค่ะเป็นคนไม่สวีท
หรือมันเขินมันขี้เขิน
หนูนี่แหละหนูเนี่ยเป็นคนไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ชอบอ่ะหนูรู้สึกว่ารักกันก็รักไปสิก็ไม่ต้องมาให้คนอื่นเห็นก็ได้มั้งอะไรอย่างงี้ใจโลก
ใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้หญิงวะ
<laughs> อย่างหนูไม่ชอบหนูจะเป็นแบบ
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกว่าอยากให้ผัวรักเยอะๆเพราะว่ารู้สึกแบบเขาไม่รักฉันแล้วแต่เนี้ยเขารักตลอดเวลา
ใช่จริงๆแล้วหนูเป็นคนสวีทนะคะแต่ว่าไม่มีใครรู้เลยคือหนูรู้สึกว่ามันต้องทำสองคนจะรักกันไม่ต้องทำให้คนอื่นเห็นก็ได้เบนก็จะพูดดีๆกับเขาก็จะพูดดีๆแต่ถ้าคนอื่นเนี่ยจะไม่มีทางได้เห็นเสียงสองของหนูเลยอะ
พรชิตาเธอต้องบอกแม่นะเสียงสองคืออะไร
อยากได้อะไรคะ
อ๋ออย่างนี้
เอาอันนี้ไหมหิวข้าวเปล่า <laughs> คือหนูจะเป็นเบาๆจริงๆพี่มิกชอบผู้หญิงหวานๆชอบผู้หญิงแบบเอาใจแล้วก็แบบ
อ๋อ อืม
ดูแลเขา
เราเอาใจไหมอยู่บ้านเราเอาใจไหม
เหมือนแบบ จริงๆเป็นเอาใจนะเป็นคนเอาใจแต่ว่าอย่างที่บอกอะถ้าคนอื่นอยู่นี่จะเป็นเบนจะเป็นอีกแบบนึงเลย
อืม สองคนใครดุกว่ากัน
ถ้าเมื่อก่อนก่อนแต่งงานนะหนูดุตอนนี้ผัวจะกินหัวตลอดเวลา
อืม <laughs>
อะไรก็มันไม่รู้เพราะแต่งงานแล้วอะมันอาจจะ คล้ายๆเหมือนที่พี่พูดว่ารู้สึกว่ารักเขาแล้วอะหมายถึงว่าพอรักพี่มิกแล้วแล้วก็ไม่อยากจะให้เขาไปไหน
อืม
อยากให้เขาอยู่กับเรา
อืม
ถึงเวลาที่เราต้องยอมเขาแล้วอะคือเหมือนมันต้องสลับกันอะแล้วก็มันจะไม่มีจังหวะที่เป็นแบบปะทะ
อืม
การปะทะนี่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยระหว่างเบนกับพี่มิกนะเพราะเบนรู้สึกว่าไม่คุ้ม
อืม อืม เขาบอกว่าความเป็นเมียมันจะสลับไปสลับมาแบบนี้บางวันก็รู้สึกพยองขึ้นมาบางวันก็รู้สึกตัวเล็กตัวหดลงมารู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่เขาดีกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนเนี้ย หนูน่าจะเป็นไอตัวหลังมากกว่าค่ะพี่ จริงๆคือไอตัวแรกเนี่ยพยองไม่ได้แล้วหนูเคยพูดกับเขาบอกว่าตอนนี้พยองไม่ได้แล้วเพราะว่าแก่แล้ว แล้วก็ลูกสามแล้วงานก็ไม่ทำด้วยนะคะก็เลยบอกมันไปบอกว่า <laughs> พยายามจะบอกว่าอย่าทิ้งเขานะอย่าทิ้งเขานะ
ถ้ายอมกันขนาดนี้จะมีอีกสักคนไหม
หมายถึงผัวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ลูก
ลูกอ๋อลูกจริงๆหนูชอบที่มีลูกเยอะๆถ้ามีตังค์เยอะรวยมากจะมีอีกแบบเยอะๆก็ได้นะจริงชอบ
เอามาเอากี่คนเอากี่คนสมมติให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะๆได้ละอะให้ได้กี่คน
เอาโหลหนึ่งโหลหนึ่งได้เลยจริงๆถ้ามีตังค์นะ
โหลนึงเธออันฉี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่หนูแค่รู้สึกว่าแบบมันมีเด็กเยอะๆมันก็สนุกดีนะพี่มันก็เราก็ไม่เหงาอะพี่แล้วตอนแก่เราก็ไม่เหงา
ไม่พอแล้วเพราะว่าถ้าอยากจะมีอีกคนหนึ่งก็เนี่ยไงลูกจริงๆมีลูก4คนนะ
ไปเล่นบ้านเพื่อน สี่
มีมิก
อ๋อ <laughs> ใช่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 พี่มิกปริม
ลูกชายคนโต
ปรางเปรม
วันนี้แบบเป็นการคุยที่เข้าใจความรู้สึกของความเป็นแม่และความเป็นเมียที่มีความสุขว่าความสุขของ เบนซ์ พรชิตาอยู่ที่ลูกและผัว ตัวเองมาทีหลัง
ใช่
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเบนซ์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงคนที่แม่ชวนมาคุยในวันนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาแค่4เดือนเท่านั้นเธอประสบความสำเร็จได้ยังไงไปดูกันค่ะ วันนี้แม่จะพาไปรู้จักกับคนที่ประสบความสำเร็จ จากการขายยาสีฟันเพียงแค่เวลา4เดือนและมีตัวแทนจำหน่ายถึง 1,000 คนโอ้โห เป็นคนนี้เลยนะคะ เภสัชกรหญิงสิรินยาพงษ์ประยุนหรือคุณปัดค่ะสวัสดีค่ะ คุณปัด
ค่ะ
วันนี้มากับนี่คือ
ยาสีฟันดีเดนค่ะ
ยาสีฟันดีเด่น
ยาสีฟันที่เป็นกระแสมากๆเลยตอนนี้
คือเห็นในหลายสื่อนะทั้งสื่อทีวีออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันดังนักดังหนาเอาถามก่อนอย่างแรกเลยคือยาสีฟันมันมีเยอะมากเลยในแบรนด์ใหญ่ๆที่เป็น
ค่ะ
mainstream แบบกระแสหลักแข็งๆใช้พรีเซนเตอร์แบบตัวดังๆเราคิดว่าเราจะสู้เขาได้เหรอแรกเลย
คือคิดให้มันนอกกรอบไปเลยว่า ยาสีฟันสมุนไพรส่วนใหญ่จะแสบปากแสบปากกินอะไรก็ไม่อร่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังชอบยาสีฟันสมุนไพรเพราะว่าลดเรื่องกลิ่นดี
ใช่
ฟันขาว
ใช่
ค่ะ ก็เลยคิดมาว่าถ้าอย่างนั้นพัฒนาเองแล้วกัน ใช้เองกับคนในครอบครัวเรามีปัญหาเรื่องกลิ่นปากอยู่แล้ว ฟันเหลืองจากชากาแฟ สำหรับสารสกัดนะคะ ใช้สมุนไพรในนี้เยอะมากนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือใบฝรั่งช่วยในเรื่องของกลิ่น
อืม
เวลาที่คนแต่ก่อนแบบเข้าบ้านแล้วแบบแอบแฟนมากินเหล้ามาก็เด็ดใบฝรั่งเคี้ยวแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเด็ดแล้วค่ะ
โบราณเนอะ
เอามาอยู่ในนี้แล้วนะคะ และไอ้ที่ช่วยในเรื่องของการไม่แสบปากลิ้นไม่เฟื่อนเพราะว่ามีว่านหางจระเข้ด้วย ว่านหางจระเข้มันเหมือนเป็นสมุนไพรเย็นนะคะ ช่วยในเรื่องของแบบว่าคงความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปาก พวกเหงือกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลิ้นค่ะ ก็ไม่ถูกทำลายไปเวลาที่เราเจอพวกสารสกัดที่ทำความสะอาดได้ดีๆ แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของน้ำตาลที่เป็นไซลิทอลจะมีรสหวานนิดหน่อย เพราะว่ายาสีฟันเนี่ยคือคนเราอะเวลาอะไรเข้าปากต้องมีรสชาติ
อืม
จะมีความหวานนิดหน่อยแต่ว่าใช้ไซลิทอลนะคะ แทนน้ำตาลก็คือจะไม่ทำให้ฟันผุนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเย็นจะใช้เปปเปอร์มินต์พอเปปเปอร์มินต์เนี่ยช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย
อ๋อ
แล้วก็จะมีรสเค็มๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเกลือด้วย เกลือเนี่ยทำให้แบบว่าเชื้อโรคในช่องปากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวก่อน แม่เนี่ยเวลาเราตื่นเช้าเราบางทีแบบเราก็กินชากินกาแฟกินน้ำอัดลมกินอะไรที่มันใส่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันช่วยไหมเรื่องฟันเหลืองของเรา
ค่ะ คือเรื่องฟันเหลืองช่วยได้แน่นอน ขจัดคราบชากาแฟหินปูนได้ ลดเสียวฟันได้ ป้องกันฟันผุได้ มีฟลูออไรด์ก็เลยเป็นดีเด่นขึ้นมา
อืม
แล้วทำให้คนในครอบครัวใช้ก่อน คุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากเหมือนกัน อะไรอย่างนี้เหมือนกัน คราวนี้ที่บ้านใช้แล้วติดเลย คราวนี้ปัดก็เลยแบบว่าคิดสนุกเล่นเล่นเล่นลง TikTok ค่ะ ลง TikTok ก็คือเหมือนแบบพัฒนาสูตรเอง
ค่ะ
แล้วเวลาใช้ยาสีฟันอะมันละเอียดมากมันก็จะฟุ้งเต็มห้องแลบอะค่ะ ก็คือลงคลิปแล้วก็บ่นว่าเนี่ยทำยาสีฟันนะฝุ่นฟุ้งเลย เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นคนดูเป็นล้านวิว เพื่อนคนที่ดูก็มาขอตัว test ไปลองเราก็แจกตอนแรกแจก500 ชุด ต่อมา1,000
ค่ะ
ชุด 3,000 ชุด คือไม่ไหวแล้วต้องขายแล้ว ก็เลยถ้าแบบขอขนาดนี้ก็เลยทำขายเองเลยละกัน ตัวแทนก็โตมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ จากวันนี้เริ่มต้นกันแค่ 3-4 คนที่ขายกันมาค่ะ ตอนนี้ตัวแทน1,000 กว่าคน วันนี้เกือบ 2,000 แล้วในระบบ
คนที่ดูอยู่ทางบ้านอยากเป็นตัวแทนต้องทำยังไง
ค่ะโทรมาที่เบอร์ 0813922616 ได้เลย หรือว่าช่องทางติดต่อที่ LINE แอดนะคะ แอดเนี่ย @d.dent ชื่อเดียวกับแบรนด์เลย แล้วก็
ค่ะ
_Thailand ทักมาถามข้อมูลได้เลยค่ะ
ค่ะ สอนเขาไหมว่าขายยังไงออนไลน์ถึงจะขายดี
สอนหมดเลย คืออาจารย์ที่มาสอนเนี่ยเป็นอาจารย์ปัดมาก่อน คือแต่ก่อนปัดก็ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ Facebook ยิง ad นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออาจารย์ที่สอนเราเนี่ยก็เชิญมาสอนตัวแทนด้วย เพราะว่าเขาจะได้รับสิ่งดีๆเหมือนกับเรา เอามาสอนในกลุ่มด้วย มีเป็น EP แล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วย และในเรื่องของการคิดโพสต์ไม่เป็น ทำรูปไม่เป็น เรามีคิดให้สอนให้นะคะ จนเขาเก่งจนเขาเป็นเขาก็ออกไปลุยเองได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วคนที่อยากซื้อไปใช้เฉยๆ
ค่ะ ถ้าซื้อไปใช้เฉยๆน่ะมารายการนี้ ก็ต้องโปรแรงใช่ไหมคะ
อ่ะบอกโปรมา
<laughs> คือแบบว่าไม่ให้ไม่ได้เลย ปกติหลอดละ 100 วันนี้ 99 บาทได้ 2 หลอด 1 แถม 1 นะคะ ที่รายการนี้ที่เดียวเท่านั้นเฉพาะวันนี้เลยรีบๆนะคะ ให้แค่100สายแรกเท่านั้นค่ะ หลอด 1 ใช้ได้ 500 ครั้งนะแม่ หมดเนี่ยประมาณ 3 เดือนนะ กว่าจะหมดน่ะ
คราบกาแฟคราบอะไรอย่างนี้
หมดเลยไม่ต้องห่วงเลยพวกแบบน้ำอัดลมน้ำสีดำชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดูแลได้
ย้ำโปรอีกทีเลยสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้เอง
ได้เลยค่ะสำหรับคนที่อยากซื้อไปใช้เอง เฉพาะรายการนี้เท่านั้นวันนี้เท่านั้นนะคะ 1 แถม 1 99 บาทเอาไป 2 หลอดนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0813922616 ได้เลยนะคะ หรือว่ามาที่ LINE แอดนะคะ @ นะคะ d.dent_thailand นะคะ หรือว่าแคปหน้าจอไว้สแกน QR code ได้เลยนะคะ
ดีทุกอย่างและผลิตโดยเภสัชกรที่เขารู้จักทั้งสารที่ใช้ในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบอายุมากแล้วบางทีหาสิ่งอย่างเงี้ยที่จะแบบเข้ากับตัวเพราะว่าสินค้าต่างๆบางทีอ่ะใช้ได้วัยรุ่นนะพอคนอายุมากเอา
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะบางคนที่แบบอายุเยอะอะค่ะปากแห้งพอปากแห้งใช้ประเภทเนี้ยแสบปากเลย
ไม่ได้แล้ว อืม อืม
ปากแดงปากบวมปากเบิร์นแต่ว่าอันเนี้ยคืออ่อนโยนเด็กๆใช้ได้นะคะ
อืม
5-6 ขวบขึ้นไปเพราะว่าอ่อนโยนมากไม่เผ็ดไม่แสบ
ย้ำโปรอีกรอบหนึ่งเลยนะคะเพื่อที่ให้ทั้งเด็กตั้งแต่ 5-6 ขวบไปจนผู้ใหญ่อายุมากๆได้ใช้กัน
ค่ะก็สำหรับยาสีฟันดีเดนนะคะโปรแรงมากๆนะคะ2หลอด99บาทคุ้มมากใช้ไปเลยลืมๆไปเลย 2-3 เดือนใช้ได้หลอดละ500ครั้งนะคะใช้แค่เม็ดถั่วเขียวก็พอนะคะโทรมาที่เบอร์ 0813922616 นะคะหรือว่า LINE @d.dent_thailand นะคะหรือว่าแคปหน้าจอสแกน QR code ได้เลยค่ะ
ให้เฉพาะรายการนี้รายการเดียวและวันนี้วันเดียวเท่านั้นวันนี้ขอบคุณคุณปัดมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คำถามท้ายรายการนะคะถามว่ามิค บรมวุฒิเอาเงินใส่เก๊ะหรือลิ้นชักไว้ให้พรชิตาใช้เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ทราบคำตอบแล้วนะคะเข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีอาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ค่ะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหาหมอดูหมอดูเปิดไพ่มา มันมีเด็กจริงๆนะพี่คือหนูเป็น1 2 3ก่อนแล้วก็เปิดมาเขาบอกเป็นผู้ชายผ่านไปอีกสัก2 เดือนอะเอาไปดูอีกทีนึงพี่หนูได้ไอ้ใบเดิมนั่นอะ ใบเดิมที่เปิดว่ามีเด็ก3 คนแล้วใบนั้นเลยอะแล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยติดเลยได้ผู้ชาย
Amarin Tiwi.